ท่านจะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่
สวัสดีค่ะท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่อีกหนึ่งช่วงของงาน เอ อี ซี and เอส เอ็ม อี Challenges Next Step Phase ไฟว์ นะคะ ช่วงนี้ขอนำทุกท่านค่ะเข้าสู่ช่วงของการบรรยายกับหัวข้อที่น่าสนใจ กับความคืบหน้าการเจรจาความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาคหรือว่า RCEP นั่นเองนะคะ ซึ่งการบรรยายในหัวข้อนี้นั้นค่ะ ได้รับเกียรติการบรรยายโดยท่านนิสาศรีสุวรนันท์รองอธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านนิสาศรีสุวรนันท์ค่ะ
เลือกใช้ในบวกหนึ่งได้อยู่เป็นทางเลือกนะคะ ส่วนและในขณะที่การเจรจา RCEP ซึ่งตั้งไว้ว่าจะให้เสร็จเร็วเนี่ยมันไม่ได้เสร็จเร็วอย่างที่คาดไว้เนี่ยเพราะฉะนั้นไอ้ตรงอาเซียนบวกหนึ่งเนี่ยมันก็ยังเป็นทางเลือกที่ยังใช้ได้อยู่ต่อนะคะ อันนี้มาสู่เรื่องของความเป็น RCEP นะคะ พอเริ่มต้นของการเจรจา RCEP โดยจริงๆเนื้อหาของการเจรจา RCEP แล้วเนี่ยก็เริ่มต้นจัดตั้งคณะเจรจาการค้า RCEP ครั้งที่หนึ่ง ที่อาเซียน summit นะคะ เดือนพฤศจิกาสองห้าห้าห้าเป็นการประชุมอาเซียน summit แล้วก็ผู้นำเนี่ยได้ประกาศร้อนการเจรจาอย่างเป็นทางการแล้วก็ตั้งเป้าหมายการเจรจาให้เสร็จสิ้นอย่างที่เรียนนะคะคือให้เสร็จสิ้นปีสองห้าห้าแปดนะคะ คือมองว่า เอ อี ซี implement เสร็จครบถ้วนสองห้าแปด RCEP ก็เจรจาเสร็จพอดีแต่ยังไม่ได้เริ่มปฏิบัตินะคะแต่ว่าในทางเป็นจริงก็คือตอนณขณะนี้เรายังเจรจาไม่สำเร็จนะคะ ทีนี้ประเทศที่เจรจาทั้งหมดก็คือสิบหกประเทศที่บอกนะคะมาจัดทำ scoping ตอนนั้นนะคะปีห้าห้าทำ scoping paper ก็จะครอบคลุมเรื่องการค้าสินค้าการค้าบริการการลงทุนนะคะ อันนี้เนี่ยเราก็มีตัวที่เป็นพื้นฐานคือ guiding principle ของ RCEP นะคะเป็นการระบุ เนื้อหาและองค์ประกอบสิ่งที่อยู่ภายใต้ RCEP ขึ้นมาเป็น paper ที่เป็นทางการแล้วประกาศแล้วนะคะ ความคืบหน้าของการเจรจา จะเห็นว่ามีห้า step นะคะ การเจรจาเนี่ยมีมาห้าครั้ง จริงๆแล้วเนี่ยครั้งสุดท้ายนี่คือครั้งที่หกเมื่อเดือนกรกฎาคมนะคะ ตั้งเป้าว่าเจรจาทั้งหมดสิบครั้งจะเสร็จนะคะ ห้าครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการวางรากฐานโครงร่างของตัวข้อบทของความตกลง RCEP ทางด้านสินค้าทางด้านบริการการลงทุนแล้วก็มีเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาจะเห็นว่ามันมีเรื่องเออแล้วก็จะมีเรื่องความร่วมมือทางเศรษฐกิจมีเรื่องนโยบายการแข่งขันทางการค้า เหล่านี้นะคะ การเจรจารอบที่หกเนี่ยก็คือ คาดว่า ครั้งที่หกเนี่ยที่ที่การเจรจาครั้งที่หกที่ ธันวาคมเดือน เดือนธันวาคมที่ประเทศอินเดียคือปลายปีนี้นะคะ คือหลังจากการประชุมผู้นำ อาเซียน ที่เนปิดอว์ในช่วงสัปดาห์ปัจจุบันนี้นะคะซึ่งคณะของอาเซียนและคณะของท่านปลัดอยู่นั่นเนี่ยนะคะ คาดหวังว่าทางฝ่ายอาเซียนน่าจะ มีข้อสรุปในเรื่องของ RCEP ที่ชัดเจนว่าเราจะเดินหน้า เจรจา ให้สำเร็จนะคะ ก็เลยมองว่าการเจรจาครั้งที่เจ็ดไอ้ครั้งที่หกนะคะในเดือนธันวาคมเนี่ยน่าจะเป็นการเจรจาที่เข้มข้นและจริงจังมากขึ้นแล้วก็เข้าสู่เนื้อหามากขึ้นนะคะ ประเด็นพื้นฐานในการเจรจาที่เราตกลงกันไม่ได้แม้กระทั่งตัว modality หรือตัว เขาเรียกว่า threshold ของการค้าสินค้าเนี่ยที่บอกว่าจะต้อง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วมีบางประเทศของของของ ของนอกอาเซียนนะคะที่ยังไม่ยอมรับเนี่ยก็คิดว่า น่าจะ มาตกลงกันได้โดยเร็วที่สุดเพราะเราจะได้ยืดตารางแล้วก็จะได้เริ่มต้นเจรจาอย่างจริงจังนะคะแล้วก็แม้กระทั่งวิธีการเจรจาในเรื่องของการค้าสินค้าและบริการก็เช่นกันน่าจะ สามารถตกลงกันได้เร็วแล้วก็จะได้เริ่มเจรจาในรอบที่หกได้เริ่มต้นนะคะ อืม ทีนี้เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย พบว่าหก ห้าครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมันยังมีปัญหาก็คือยังตกลงกันไม่ได้ในในในประเด็นที่เป็นข้อเสนอในเรื่องการค้าสินค้า แล้วก็แต่ประเทศก็ยังตกลงกันไม่ได้ว่าจะเอายังไงนะคะ ประเทศพัฒนาแล้วอันนี้ก็มองได้ก็คือว่าประเทศที่เป็นทางออสเตรเลียนิวซีแลนด์หรือแม้กระทั่งประเทศญี่ปุ่นเกาหลีนะคะก็ต้องการให้การเปิดตลาดเบื้องต้นในระดับที่สูงนะคะขณะที่ประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยซึ่งมีจีนและอินเดียด้วยเนี่ยก็ก็ยังมองว่ายังยังไม่ต้องการมากถึงขนาดนั้น ทำให้ โดยเฉพาะในสินค้าที่เป็นสินค้าอ่อนไหวหรือ sensitive list เนี่ยนะคะก็อาจจะ นี่เป็นเหตุผลที่ทำให้การเจรจายังติดติดอยู่ที่ที่ผ่านมาก็ไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะคาดว่าเราจะสรุปผลให้ได้ภายในปีห้าแปดนะคะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเมื่อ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  RCEP เนี่ยจะเป็นความตกลงที่เปิดกว้างขึ้นแล้วก็ลึกขึ้นเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้น ไปเป้าหมายห้าแปดก็อาจจะต้องขยับไปอีกสักปีสองปีข้างหน้านะคะ แต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ย อันอันที่เป็น RCEP เนี่ยเป้าหมายหลักก็คือเราจะต่อยอดและเพิ่มเติมขึ้นจากอาเซียนบวกบวกหนึ่งทั้งหมดทั้งหกฉบับที่เรามีอยู่นะคะ ทีนี้ ประเด็นที่มันอยู่ที่บอกว่า RCEP เนี่ยมันมีทั้งกว้างแล้วก็ทั้งลึก กว้างและลึกเนี่ยมันคือนอกเหนือจากที่มันเคยประกอบอยู่ภายใต้ บวกหนึ่งทั้งหลายแหละเนี่ยมันจะมีเรื่องที่เป็นประเด็นใหม่ๆอยู่ในนี้ประเด็นเหล่านี้เนี่ยประเทศคู่เจรจาเราก็ผลักดันทั้งสิ้นนะคะ เออเรานี่หมายถึงอาเซียนนะคะเขาก็ผลักดันทั้งสิ้น นอกจากเรื่องการค้าสินค้าการค้าบริการและการลงทุนแล้วเนี่ยนะ มันจะมีประเด็นที่เป็นความเข้มข้นก็คือเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญา เรื่องการแข่งขันทางการค้าเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างโดยรัฐนะคะซึ่งซึ่งอาเซียนก็คงไม่อยากจะเจรจาเรื่องนี้ มากนักนะคะเรื่องพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์เรื่องแรงงานและสิ่งแวดล้อม เอ่อทั้งหมด สามสี่เรื่องเนี่ยมันไม่ได้มีข้อบทอยู่ในอาเซียนบวกหนึ่งนะคะเราก็มักจะละเว้นที่จะไม่เจรจาแต่เมื่อมาเป็น RCEP แล้วเนี่ยเรื่องพวกนี้เนี่ยต้องมี นะคะ แล้วก็ณขณะนี้เนี่ยมันเอ่อเรามีภายใต้ RCEP เนี่ยมี working group ในเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาแล้วก็ working group ภายใต้เรื่องของการแข่งขัน ทางการค้าแล้วนะคะมี working group เกิดขึ้นแล้ว ส่วนเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างเรื่องพาณิชย์เรื่องแรงงานเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยยังเป็นลักษณะของการเสนอ proposal ของประเทศคู่เจรจาหรือบางประเทศนะคะก็จะยื่น proposal แล้วก็มาดูกันว่าจะปรับ proposal นั้น ยอมรับ proposal นั้นได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวอาจจะถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะสรุปการเจรจาครั้งที่ผ่านมาด้วยนะคะว่าในประเด็นเหล่านี้เนี่ยใครเสนออะไรไว้บ้าง ทีนี้เนื่องจากว่า เอส เอ็ม อี เนี่ย เป็นเป้าหมายหนึ่งของอาเซียนนะคะที่จะให้ มีการพัฒนาในในในนโยบายหรือในเป้าหมายของการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจไม่ใช่เรื่องของการเปิดเสรีอย่างเดียวเรากำลังต้องการเน้นว่าในการเปิดเสรีนั้นเนี่ย เอส เอ็ม อี จะต้องมีส่วนและได้รับประโยชน์จากการเปิดตลาดที่มันใหญ่ขึ้นนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเนื้อหาของ เอส เอ็ม อี เนี่ย ในเนื้อหาของ เอส เอ็ม อี เนี่ย ก็ก็มีอันนี้เป็นประเด็นที่อยู่ภายใต้ RCEP ด้วยนะคะก็นับว่าเป็นการให้ความสำคัญ เอส เอ็ม อี ภายใต้ความตกลงฉบับนี้เลยนะคะสิบหกประเทศ ของส่วนของประเทศไทยเนี่ยเมื่อกี้เมื่อเช้าเนี่ยท่านปลัดท่านก็ได้แตะตรงนี้ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะว่า เอส เอ็ม อี นั้นมีสัดส่วนของการค้าอยู่ภายใต้ การค้าของโลก ค่อนข้างจะเยอะนะคะแล้วเป้าหมายก็คือว่าเราจะเอาเรื่องนี้ณขณะนี้เนี่ยภายใต้ RCEP เนี่ย เอส เอ็ม อี เนี่ยไปรวมอยู่ในเรื่องของความช่วยเหลือในเรื่องของความร่วมมือทางเศรษฐกิจ แต่ว่ามีข้อเสนอเหมือนกันที่จะยกระดับมันขึ้นมาให้มันเป็นเรื่องหนึ่งต่างหากอาจจะตั้งกลุ่มหรือตั้งอะไรขึ้นมาแต่ว่าเรื่องนี้ยังไม่ได้รับการยอมรับจากประเทศประเทศสมาชิกทั้งทั้งสิบหกนะคะแต่มีข้อเสนอของมาเลเซียพูดอยู่ เอส เอ็ม อี ก็จะถูกอย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันถูกผลักดันให้เข้าไปอยู่ใน RCEP นะคะแล้วก็จะมีการพัฒนาตรงนี้ขึ้นมาให้เป็นความตกลงหรือเป็นเรื่องที่พูดถึงในความตกลงด้วย อันนี้ขอ สไลด์นี้นะคะจะเน้นว่าจะให้ดูว่า ในความตัวที่เป็นความเข้มข้นของแต่ละประเด็นเนี่ยของความตกลง เอ อี ซี แล้วก็ อาเซียน plus วัน แต่ละอันเนี่ยแล้วก็ RCEP เนี่ยมันจะ มีความเข้มข้นมากน้อยในแต่ละประเด็นอย่างไร แล้วมันจะนำไปสู่สิ่งที่เราจะเห็นว่า RCEP เนี่ยมันจะเป็นชามที่เข้มกว่าแต่น้อยกว่า เอ อี ซี นะคะ ในเรื่องของสินค้าเนี่ย เนื่องจากว่าเราเจรจาขึ้นอยู่กับประเทศคู่เจรจานะคะเพราะฉะนั้นก็จะน้อยกว่า แล้วก็อาเซียนเนี่ยจะเยอะที่สุดตัว RCEP เนี่ยจะพยายามยกระดับให้มากกว่าที่ที่ที่มีอยู่แล้วในบวกแน่นอนนะคะ ประเด็นการเจรจาใหม่ๆอันนี้ที่พูดถึงเมื่อกี้นี่คือเรื่องสินค้าบริการและการลงทุนซึ่งหลักเลยนะคะสาม สาม สามประเด็นหลักของของการเจรจา ในส่วนที่เป็นประเด็นเจรจาใหม่ๆเนี่ยในเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาที่บอกเนี่ยนะคะ ในอาเซียนเนี่ยเราไม่มีแต่จะมีใน RCEP แน่นอนตอนนี้มี working group แล้วนะคะ ทีนี้ใน plus one เนี่ยเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาเรามีข้อบทหรือมีบทบัญญัติที่ที่เป็นเรื่องทรัพย์สินทางปัญญานี้ในอาเซียนออสเตรเลียนิวซีแลนด์อันนี้เห็นชัดนะคะ มีการแลก แลกเปลี่ยนข้อมูลกันสำหรับเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาในเรื่องของการแข่งขันทางการค้า competition เนี่ยนะคะ ใน ใน เอฟ ที เอ อาเซียนออสเตรเลียนิวซีแลนด์ก็มีลักษณะเดียวกันก็คือเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน แต่ว่า ใน RCEP เนี่ย ในอาเซียนเราไม่มีนะคะแต่ใน RCEP จะมีแล้วก็อาจจะเป็นข้อบทบางอย่างนะคะซึ่ง ใช้ร่วมกัน ในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยในอาเซียนก็ไม่มีนะคะแล้วในอาเซียน plus ก็ไม่มีซึ่งอาเซียนก็ไม่อยากจะทำแต่ว่า RCEP จะมีเพราะว่าประเทศคู่เจรจาผลักดันแน่นอน แล้วก็ท่าทีของ ของจีนก็ยังรับได้เขาก็ยังรับได้เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยจะเข้าไปสู่การจัดเป็นสมาชิกใหม่ของความตกลงเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างโดยรัฐในใน ดับเบิลยู ที โอ แล้วในในอนาคตนะนะฮะแล้วมีความพร้อมที่จะเข้าอยู่ ในเรื่องของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์หรืออีคอมเมิร์ซเนี่ยก็ไม่มีแต่ว่าจะมีใน RCEP เช่นเดียวกันแรงงานและสิ่งแวดล้อมก็เช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นประเด็นใหม่ๆพวกนี้เนี่ย อาเซียนก็คงต้องเตรียมตัวที่จะเข้าไปสู่ RCEP ที่จะมีบทบัญญัติในเรื่องพวกนี้เราจะมีการเจรจาในเรื่องพวกนี้ค่ะ ทีนี้ พอมาถึงถึงขณะนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่า มี เหมือนกับ สาม สามก้อนนะคะที่เป็นเนื้อหาสำคัญของของอาเซียนที่ได้พูดไปตั้งแต่ต้นแล้วเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าอาเซียน plus หนึ่งเนี่ยน้อยที่สุด นะคะแล้วก็ อาเซียนในอนาคต ที่ที่ท่านได้ได้ทราบมาเราจะมีโพสต์อาเซียน สองพันสิบห้า นะคะ คือสิ่งที่อาเซียนกำลังปูทางไปสู่สิ่งที่ทำเพิ่มเติมขึ้นในอาเซียนหลังจาก เอ อี ซี บรรลุแล้วเนี่ยนะคะตอนนี้มีการคุยกันอยู่แล้วค่ะ post อาเซียนไอ้ post เอ อี ซี vision เนี่ย ในในกรอบของอาเซียนในอนาคตเนี่ยนะคะ เราเราเห็นว่า ปัจจุบันนี้อาเซียนอยู่ระหว่างจัดทำร่างอาเซียน Economic Community สองพันยี่สิบห้า นะคะ หรือ Consolidation and Going Beyond อันนี้เป็นตัวเขาเรียกว่าเอกสารกรอบ vision ของอาเซียนที่จะเดินหน้าต่อไปว่าหมายคือ สองพันยี่สิบห้า เป็น สิบ ปีจากบัดนี้ไปนะคะแล้วณขณะนี้ก็เริ่มทำตัว Post ASEAN Vision ไปแล้ว มุ่งเน้นการดำเนินงานที่ต่อเนื่องขึ้นจาก เอ อี ซี แล้วก็ประสิทธิภาพของมาตรการที่มีอยู่เดิมเนี่ยจะต้องเข้มแข็งมากขึ้น นะคะมันก็จะทำเพิ่มขึ้น มันจะให้เกิดการรวมตัวทางเศรษฐกิจที่แท้ที่แท้จริงจะมีการเปิดตลาดที่กว้างและลึกขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการค้าบริการเพราะว่าใน เอ อี ซี นั้นเนี่ยที่เปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยมีแต่เรื่องสินค้าเท่านั้นนะคะ การค้าบริการเรื่องของการลงทุนก็ยัง เพิ่มมากขึ้นแต่ว่ายังยังยังคงอยู่ที่สูงสุดก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการค้าบริการแต่ว่าใน vision ต่อไปในปี สองพันยี่สิบห้า นี่คือมากขึ้นและลึกขึ้นนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการค้าบริการที่พูดถึงเนี่ยนะคะก็จะเปิดโอกาสให้อาเซียนเนี่ยเข้ามาร่วมกันเข้าเปิดตลาดเข้ามาหากันมากขึ้นแล้วก็สะดวกมากขึ้นอาจจะต้องดูในเรื่องของ การขจัดกฎระเบียบที่เป็นอุปสรรคทางการค้าระหว่างกันลดลงนะคะแล้วก็จะมีประเด็นท้าทายใหม่ๆซึ่งอาเซียนเนี่ยยังไม่เคยเจรจาอยู่อย่างที่เมื่อกี้ได้ดึงขึ้นมาให้เห็นนะคะก็จะนำเข้ามาเจรจาเช่นในเรื่องของ สิ่งแวดล้อมในเรื่องของแรงงานหรือแม้กระทั่งเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างโดยรัฐ government procurement เนี่ยนะคะ ทีนี้ภายใต้กรอบของ RCEP สีเหลืองนะคะ กรอบ อาร์ เซ อี พี เนี่ยที่ตกลงกันไว้เราก็จะมีการเจรจาที่ครอบคลุมและเปิดตลาดระหว่างกันที่มากกว่าที่เป็นอาเซียนปัจจุบันแล้วก็มากกว่าอาเซียนบวกหนึ่งที่เป็นอยู่นะคะ เพราะฉะนั้น อาเซียนบวกหนึ่ง มันก็จะเป็นอาเซียนที่น้อยที่สุดนะคะแต่ก็จะมีบางเรื่อง ที่อาจจะให้เป็นพิเศษไปแล้วภายใต้อาเซียนบวกหนึ่งคือลดไปเลย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยก็อันนั้นเนี่ยก็อาจจะมีความลักลั่นอยู่ว่าอาจจะมีการให้ที่เยอะขึ้นในบางบาง plus one นะคะก็ยังเป็นไปได้ว่าในบางกรณีก็ยังมีอยู่นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็คงต้องอไป implement และใช้ประโยชน์ตรงนั้นด้วย แต่ว่าพอมาในบวกหกเนี่ยตรงนั้นก็อาจจะลดลงแต่ไปเพิ่มตรงที่อื่นแต่ในภาพรวมทั้งหมดแล้วเนี่ย อาร์ เซ อี พี ก็จะเยอะกว่าตัวที่เป็นอาเซียน plus one นะคะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวอาเซียน plus one ที่มันซ้ำซ้อนอยู่มันจะค่อยลดลดหายความยุ่งยากไปแต่ว่าบางความลึกในบางรายการที่โผล่ขึ้นมามันยังคงมีอยู่ แล้วก็ภาพรวมใหญ่ของสีเขียวก้อนใหญ่นี้คือ vision สองพันยี่สิบห้า จะจะจะมากที่สุด นะคะมากที่สุด ขณะนี้ก็คือกำลังเดินหน้าอยู่ พอจบ เอ อี ซี implement ครบแล้วเนี่ย สองพันยี่สิบห้า เราจะมองไปสู่อันนั้นแล้วมองไปสู่ อาร์ เซ อี พี นะคะ ทีนี้เอ่อ เออมันมีอีกนิดนึงค่ะคือ อาร์ เซ อี พี แล้วมันมี ที พี พี อยู่ในนั้นด้วยซึ่ง ที พี พี เนี่ยเมื่อเช้าท่านปลัดก็เรียนว่าไทยเนี่ยไม่ได้อยู่ในนั้นนะคะไทยไม่ได้อยู่ในนั้นแต่ไม่ไม่ได้คือสนใจแสดงความสนใจไปตั้งแต่รัฐบาลปีที่ผ่านมาแล้วด้วยชัดเจนว่าสนใจที่จะเข้าร่วมพิจารณาอยู่แต่ว่าเรายังไม่ได้เข้านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว ที พี พี เนี่ยก็เป็นความตกลงที่หน้าตาน่าจะคล้ายคลึงกับตัว อาร์ เซ อี พี ในอนาคตของไทยและประเทศสมาชิกก็จะ มีซ้ำซ้อนกันเยอะมากค่ะซ้ำซ้อนกันเยอะมากก็มีอาเซียนที่อยู่ใน ที พี พี อยู่หลายประเทศนะคะ อย่างเช่นมาเลเซีย บรูไนสิงคโปร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีพวกที่เข้าใหม่อย่างเช่น ที พี พี นะคะก็จะเป็น ญี่ปุ่น แล้วก็ แต่ว่า ทั้งสองอันเนี่ย คุณภาพมันก็คงจะมุ่งไปในทิศทางเดียวกันนะคะทิศทางเดียวกันแล้วบางคนก็จะบอกว่าของเขาเนี่ยในประเทศบางประเทศของเขาเนี่ย ที พี พี กับ อาร์ เซ อี พี นี่คือจะเป็นสิ่งเดียวกันแต่มันก็ยังมีต้องมีความต่างกันอยู่บ้างเพราะว่าเนื่องจากว่าสมาชิกยังมีความต่างกันอยู่ แล้วก็มันจะมีอีกอันหนึ่งซึ่งใหญ่ขึ้นมากว่านะคะซึ่งมันจะเกิดขึ้นในอนาคตแล้วก็มีการพูดที่เริ่มขึ้นก็คือการรวมกลุ่มเศรษฐกิจภายใต้ เอเปก นะคะหรือที่ อันนี้ขึ้นว่า Free Trade Agreement Asia Pacific อันนี้ภายใต้เอเปกสมาชิก ยี่สิบเอ็ด ประเทศนะคะ บวกสองแล้วก็อันนี้ที่เราเห็นคือ เอฟ ที เอ เอ พี อันนี้ผู้นำเนี่ยได้พูดกันมาผู้นำของเอเปกนะคะได้พูดได้พูดมานานแล้วแต่ว่ายังริเริ่มไม่ได้เนื่องจากว่า มีมีประเด็นทางการเมืองอยู่นะคะ เอฟ แท็บ เนี่ยในการประชุมเอเปกที่ที่ผ่านมาเนี่ยซึ่งไปเมื่อเมื่อคือปีนี้เนี่ยเอเปกเนี่ยเจ้าภาพของ host ของการประชุมก็คือจีนนะคะจีนก็ผลักดัน F แท็บ เนี่ยมากนะคะเขาต้องการเปิดในในการประชุมผู้นำปลายปีนี้ leader เนี่ยนะคะเขาต้องการประกาศเปิด การศึกษา feasibility study เพื่อนำไปสู่การเป็น เอฟ แท็บ ในปี สองพันยี่สิบห้า เขาใช้คำว่า aspiration goal นะคะเพราะเนื่องจากว่าใช้คำว่าเป้าหมายที่ชัดเจนเนี่ย ยังยัง ยังไม่ได้รับ การยอมรับจากสองสามประเทศยักษ์ใหญ่ซึ่ง เขามุ่งหวังที่ปีนี้เนี่ยเขาจะทำ ที พี พี ให้ให้เดินหน้าให้เสร็จนะคะเพราะฉะนั้น มันก็เลยกลายเป็นคำพูดที่แบบดูยังเป็นหลวมๆนิดนึงแต่ว่าเป้าหมายของ เอฟ แท็บ เนี่ยคือ สองพันยี่สิบห้า เช่นกัน แล้วก็จะเริ่มต้นด้วยการทำ study ในปีหน้า ก็จะมีการประกาศภายใต้ เอเปก นะคะทีนี้เนื่องจากว่า เอเปก เนี่ยเขาไม่ใช่ตัวที่จะเปิดและเจรจาโดย เอเปก เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะต้องมีวิธีการที่จะไปเจรจากันข้างนอก เอเปก แล้วนำกลับเข้ามาสู่ เอเปก นะคะอันนี้คือของ เอเปก แต่ว่าจะให้ชี้ให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป้าหมายของการเป็น สองพันยี่สิบห้า เนี่ยมันมีความชัดเจนมากขึ้นในหลายๆที่หลายๆกรอบนะคะ เพราะฉะนั้นโพสต์อาเซียนเอง vision ของอาเซียนเองก็ สองพันยี่สิบห้า แล้วจะเป็นไปก่อนน่าจะเป็นไปก่อน ประเทศสมาชิกก็จะอยู่ในกลุ่มทำนองนี้แล้วเป็นอะไรที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคของโลกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็คงมาสู่สุดท้ายว่า ตัว เอฟ แท็บ เนี่ย ก็จะมีจะมีแท็กที่เป็นสีฟ้านะคะคือ ที พี พี ก็จะไต่ขึ้นไปแล้วก็เป็นอันสีสี สีสีแดงเนี่ยนะคะก็คือของอาเซียนสองอันคู่กันและทั้งหมดนี้เนี่ย จะเห็นว่าความตกลงของ เอฟ แท็บ เนี่ยมันจะมาอยู่ข้างบนแต่ยังไม่ได้เกิดขึ้นยังมีแค่เป้ามีแค่เจตนารมณ์มีแค่คำ การสร้างเจตนารมณ์เท่านั้นเองเป็น intention ของของประเทศสมาชิกแต่นี่ก็จะไต่เข้าไปเหมือนกันในความตกลงของ ที พี พี สีฟ้าเนี่ยคือที่เขาทำมาให้ดูเนี่ยคือเหมือนกับว่าสีฟ้าเนี่ยเป็นข้างของ ที พี พี แล้วก็เริ่มมาจาก พี โฟร์ คือสี่ประเทศแรกนะคะ อันนั้นรู้สึกจะมีสิงคโปร์บรูไนเข้าอยู่ตั้งแต่แรกแต่สหรัฐ แต่ว่า ที พี พี เนี่ยเจ้าเจ้าของใหญ่นี่คือสหรัฐผู้ริเริ่มใหญ่ แล้วก็เจรจาที่มี comprehensive agreement เนี่ยนะคะ ก็จะมาเป็นขยายก็เป็น ที พี พี เก้า สมาชิกเขาก็ขึ้น สิบเอ็ด แล้วก็ปัจจุบันนี้คือ สิบสอง ก็กำลังเจรจาอยู่ แล้วในที่สุดแล้วเนี่ยมันก็จะไปเป็น เอฟ แท็บ มูลค่าของการค้าโลกหรือหรือ มูลค่าของแชร์ที่อยู่ในการค้าเนี่ยมันก็คือ สี่สิบเจ็ดจุดแปด นะคะสมาชิก เอเปก ทั้งหมดณขณะนี้ ที พี พี เนี่ย สามสิบแปดจุดสี่ นะคะนี่ส่วนของข้างสีแดงเนี่ยสีแดงเนี่ยก็คือทางฝ่ายอาเซียนสตาร์ทจากการเป็น เอ อี ซี ณ ปีนี้มูลค่าก็คือ มันก็จะ แล้วก็จะพัฒนาขึ้นไปนะคะเป็น RCEP ที่เราพูดถึง RCEP เนี่ยมูลค่ามันจะถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะต่อไปเป็นถึง เอฟ แท็บ ในอนาคตนะคะบวกก็มาอีกไม่ไม่กี่ประเทศก็จะเป็น เอฟ แท็บ อยู่แล้ว รวมทุกทางลาตินทางด้านทางด้าน ที่อยู่ทางด้านเอเชียทางแปซิฟิกทางด้านลาตินอเมริกา แล้วก็รวมพวกที่อยู่ข้างบนของอเมริกา มันก็เป็น สี่สิบเจ็ดจุดแปด นะคะ เพราะฉะนั้น เปอร์เซ็นต์ที่พูดถึงทั้งหมดนี้คือเป็นเปอร์เซ็นต์สัดส่วนของการค้าของโลกนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีสองข้างนี้ที่เป็น regional integration ที่ที่ใหญ่คู่กันนะคะ ซึ่งอันสีแดงนั้นประเทศไทยอยู่ อันสีฟ้านั้นประเทศไทยยังไม่ได้อยู่ แต่ว่าก็พิจารณาอยู่ คุณภาพความลึกความเข้มข้นก็น่าจะใกล้เคียงกัน นะดิฉันจะขอจบตรงนี้แค่นี้นะคะ ส่วนในรายละเอียดของการประชุม เอฟ แท็บ เอ RCEP นั้นเนี่ยณขณะนี้เนี่ย คิดว่าพอมาถึงรอบปัจจุบันนี้รอบที่ห้าที่ค้างอยู่เนี่ยนะคะ ก็จะมีการเจรจาในในรอบที่หกซึ่ง พอหลังจากรอบที่หกแล้วเนี่ย เราคาดหวังว่าถ้าผู้นำได้ประกาศว่าเราจะเดินหน้าเนี่ยอย่างน้อย threshold ของเรื่องสินค้าน่าจะออกนะคะเราจะมีการเจรจาในตัวสินค้า initial offer ซึ่งพูดกันอยู่แล้วว่าเราจะวาง initial offer กันทันทีที่ ที่ที่เป็นรอบที่หกนะคะ ถ้า threshold ได้ก็คือว่าคุณจะเริ่มต้นด้วย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น ตารางก็วางไว้แล้วก็อาจจะเห็นแล้วว่า นอกนอกเหนือจากตัวที่เป็นนี้แล้วเนี่ยเราจะทำยังไงต่อไปในตัวที่อยู่นอกเหนือจากตัวที่เป็น common list นะคะ ก็จะเริ่มเจรจากันแล้วก็แลกเปลี่ยนตารางกัน แล้วก็ส่วนของการค้าบริการและการค้า เรื่องของการลงทุนก็ยังมีความต่างกันอยู่นะคะเพราะว่าเรื่องของการค้าบริการนั้น เราในอาเซียนเนี่ยเราไม่ได้เจรจาในลักษณะของการเป็น negative list approach นะคะ มาถึงขณะนี้นี่ก็ต้องมาดูกันนะว่า RCEP จะผลักดันไปได้ถึงแค่ไหน ส่วนในเรื่องของของของการลงทุนเนี่ย เอ่อเราจะเอาในส่วนที่เป็นการลงทุนในเรื่องของบริการมาเปิดรวมกันในบริการหรือเปล่า context มันควรจะอยู่ในตัวความตกลงบริการหรือเปล่านะคะ ทั้งหมดนี้เนี่ย คงจะเริ่มคาดหวังว่าปีหน้าทั้งปีคงจะเริ่มต้นเจรจาแล้วก็จะสามารถสรุปผลการเจรจาได้โดยเร็ว ส่วนเรื่องของ สิ่งที่เป็น new issue นั้นก็แน่นอนว่า มีแน่นอนนะคะแต่ความเข้มข้นจะเยอะแค่ไหนอันนี้ก็คงต้องดูผลของการเจรจาในครั้งต่อไปนะคะส่วนที่มี working group แน่นอนแล้วเนี่ยก็คงจะเริ่มจะ ดูข้อบท ว่าเราจะใช้ตัวไหนเป็นแม่แบบความตกลงฉบับไหนเป็นแม่แบบซึ่งบางอันที่มีอยู่แล้วก็กลับไปดูอันที่เป็นบวกเอากลับมาวางเป็นโมเดลแม่แบบแล้วก็หรือว่าจะมีคนเป็น proposal เสนอมา ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ทางกรมเจรจาเนี่ย ก็มองว่าณขณะนี้เนี่ยกำลังเข้าสู่การเจรจาที่สำคัญนะคะภาคเอกชนเนี่ยน่าจะติดตามคือดิฉัน ไป ในการประชุมของสภาหอการค้าสภาอุตสาหกรรมหลายครั้งท่านก็ตื่นตัวมากนะคะท่านอยากจะให้เร็วท่านบางบางอุตสาหกรรมท่านมองว่าท่านพร้อมแล้วด้วยซ้ำนะคะนั้นก็คิดว่าคิดถึงคิดว่าใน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 ช่วงที่จะ ถึงปลายปีหรือถึงปีหน้าเนี่ยข้อมูลคงจะต้องเร็วขึ้นความร่วมมือกันก็คงต้องเอ่อมาจากทุกฝ่ายนะคะแล้วก็ทางทั้งภาคคนที่เจรจาแล้วก็ทางภาคเอกชนด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของภาคเอกชนนั้นคงต้องเตรียมตัวในเรื่องของเทคโนโลยีในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของความพร้อมของประเทศของแต่ของแต่ละหน่วยงานด้วย ขอนั้นขอขอจบแค่นี้นะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะที่ที่เชิญมา
ที่ทุกท่านนะคะได้เห็นถึงอัตราการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะในประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนสำหรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นั้นจะมีการเตรียมความพร้อมและเตรียมตัวให้พร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลงอย่างไร วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านนิสาศรีสุวรนันท์รองอธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์นะคะที่เกียรติมาอัปเดตข้อมูลให้ทุกท่านได้ทราบกันค่ะ
ท่านจะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่